การไม่ตายหรือการมีอายุยืนนับว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อประสบความสำเร็จถึงขีดสุด หรือถึงขั้นได้ครอบครองอาณาจักรอันแสนสุขสบายแล้ว ก็คงไม่อยากจะจบชีวิต หรือสิ้นสุดอาณาจักรลงง่ายๆ ในอดีตนั้นผู้นำหรือกษัตริย์ทุกภูมิภาคของโลกล้วนมีความพยายามในการค้นหาวิธีที่จะมีอายุยืนยาว หรือเป็นอมตะ หรือแม้แต่เชื่อในชีวิตหลังความตายในวันนี้อับดุลขอหยิบยกความเคลื่อนไหวในประวัติศาสตร์จีน เรื่องราวขององค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ รวบรวมอาณาจักรจีนให้เป็นปึกแผ่นได้เป็นครั้งแรก อย่างจิ๋นซีฮ่องเต้ ซึ่งพระองค์ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ต้องการเสาะหายาอายุวัฒนะ และมีความเชื่อในเรื่องโลกหลังความตายเป็นอย่างมาก ติดตามเนื้อหาทั้งหมดได้ใน ห้า เรื่องยาอายุวัฒนะและหลักฐานประวัติศาสตร์จีน หนึ่ง รู้จักกับจิ๋นซีฮ่องเต้ ชินฉือหวังตี้หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ ซึ่งแปลตรงตัวว่าจักรพรรดิพระองค์แรกของประเทศจีน เป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์ฉิน และเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีนที่รวบรวมประเทศเป็นปึกแผ่น ทรงปกครองตั้งแต่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล ถึง สองร้อยสิบ ปีก่อนคริสตกาล เดิมพระองค์เป็นผู้ปกครองรัฐฉิน และมีพระนามว่าฉินหวังเติ้งต่อมาก็ทรงสถาปนารัฐฉินและผนวกดินแดนจีนได้สำเร็จ พระองค์ไม่ได้ใช้ตำแหน่งฮวางหรือราชา เนื่องจากถูกใช้ในสมัยราชวงศ์ซางและโจว และใช้ตำแหน่งฮวางดีหรือราชาธิราชแทน จิ๋นซีฮ่องเต้มีหลี่ซือเป็นอัครมหาเสนาบดี ช่วยจิ๋นซีฮ่องเต้ในการปฏิรูปการเมือง เศรษฐกิจและประเพณี มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการศึกษาครั้งใหญ่ มีการรวบรวมกำแพงเมืองของแต่ละเมืองเข้าด้วยกันจนเป็นกำแพงเมืองจีนอันยิ่งใหญ่ พัฒนาระบบถนนใหม่ทั่วประเทศ สร้างสุสานหลวงที่มีรูปปั้นองครักษ์ขนาดเท่าตัวคนจริงๆอยู่ถึง แปดพัน ตัว อันเป็นส่วนหนึ่งที่นักวิจัยและนักโบราณคดีเชื่อตรงกันว่า พระองค์ทรงเชื่อมั่นในเรื่องชีวิตหลังความตาย และหนึ่งในนั้นที่สอดคล้องกับความต้องการเป็นอมตะ หรือมีชีวิตที่ยืนยาว นั่นก็คือแผนการในการเสาะหาและคิดค้นน้ำอมฤตหรือยาอายุวัฒนะตลอดช่วงชีวิตในการปกครองของพระองค์ ซึ่งแม้ในท้ายที่สุดพระองค์ก็สวรรคตในปี สองร้อยสิบ ปีก่อนคริสตกาล สอง บันทึกจาก Sima Qian Sima Qian ถือเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้ประวัติศาสตร์จีนได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เพราะเป็นนักบันทึกเรื่องราวในสมัยที่มีชีวิตอยู่ ตั้งแต่ช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง แปดสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล โดยอายุราวกว่า ห้าสิบ ปี และการศึกษาค้นคว้ารวมถึงการบันทึกที่หลงเหลือเป็นหลักฐานอันมีอยู่จริง ทำให้ประวัติศาสตร์ของจีนรวมกว่า สามพัน ปีนั้น ถูกถ่ายทอดอยู่ในรูปแบบของสื่อจี้ หรือบันทึกประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นสารานุกรมด้านประวัติศาสตร์ของจีนที่ยาวนานที่สุดหนังสือเล่มนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ครอบคลุมตั้งแต่ช่วงแรกสุดจนถึงจุดสิ้นสุดของราชวงศ์ฮั่นตะวันตกรวบรวมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยและเรื่องราวเกี่ยวกับจักรพรรดิจีนโบราณราชสำนักและราษฎรถือเป็นงานที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์จีนและแม้ว่าซือหม่าเชียนจะมีชีวิตอยู่ในช่วงราชวงศ์ฮั่นแต่สำหรับราชวงศ์ฉินซึ่งเป็นราชวงศ์ก่อนหน้านั้นก็ได้มีการจดบันทึกลงในบันทึกของเขาไว้ด้วยแม้จะเป็นเรื่องราวของสุสานหลวงในราชวงศ์ฉินก็ถูกบันทึกและลงรายละเอียดเอาไว้ในสื่อจี้ด้วยเช่นกันและเมื่อต่อมามีการค้นพบสุสานนั้นจริงๆรายละเอียดของบันทึกและความจริงก็ตรงกันหลายอย่างจึงทำให้บันทึกของซือหม่าเชียนน่าเชื่อถือที่สุดในบรรดาหลักฐานประวัติศาสตร์ทั้งหมด แม้ว่าใจความหลักในบันทึกจะกล่าวถึงจิ๋นซีฮ่องเต้ว่าทรงเป็นจักรพรรดิองค์แรกของจีนและทรงรวมประเทศจีนเป็นหนึ่งเดียวด้วยการพิชิตรัฐอื่นๆทั้งหมดและปกครองได้ถึงสามสิบเจ็ดปีและยังกล่าวว่าจิ๋นซีฮ่องเต้นั้นเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานและเฉลียวฉลาดแต่ไม่ได้มีความสนใจในวรรณคดีหรือศิลปะเป็นผู้ปกครองที่โหดเหี้ยมที่ฆ่าคนมากมายมีการเผาตำราและฝังนักวิชาการทั้งเป็นแต่ก็มีความสนใจเป็นอย่างมากในโครงการก่อสร้างและมีการสร้างถนนที่เชื่อมส่วนต่างๆของอาณาจักรขุดคลองเพื่อขนส่งสินค้าให้ได้ง่ายขึ้นและสร้างกำแพงเพื่อปกป้องเมืองจากผู้บุกรุก ในสื่อจี้ม้วนที่หกเล่มพระราชประวัติ 秦始皇บันทึกพระราชประวัติและเหตุการณ์ที่สำคัญตลอดพระชนชีพของจิ๋นซีฮ่องเต้ไปจนถึงฉินเอ้อซื่อสะท้อนภาพให้เห็นถึงก่อนและหลังการสถาปนาราชวงศ์ฉินและเนื้อหาส่วนหนึ่งที่มีการกล่าวถึงในช่วงปีที่ ยี่สิบแปด ที่จิ๋นซีฮ่องเต้พยายามสืบหาเซียนและแสวงหายาอายุวัฒนะและเรื่องราวช่วงปีที่ สามสิบสี่ ที่มีการสั่งเผาตำราจีนโบราณตลอดจนถึงปีที่ สามสิบเจ็ด ที่ทรงพระประชวรและสวรรคตในที่สุด สาม การเสาะหาเซียนและยาอายุวัฒนะ การเสด็จประพาสตรวจราชการแผ่นดินครั้งที่สองในยุคจิ๋นซีฮ่องเต้ปีที่ ยี่สิบแปด พระองค์เสด็จถึงพระลานหลางหยาซึ่งอยู่ในบริเวณเจียวหนานมณฑลซานตงในปัจจุบันที่นี่พระองค์พบกับนักพรตสวีฝูเป็นครั้งแรกซึ่งสวีฝูบอกพระองค์ว่ากลางมหาสมุทรมีภูเขาสามแห่งคือเผิงไหลฟางจ้างและอิงโจวซึ่งเป็นที่สิงสถิตของบรรดาเซียนและมีการเก็บรักษายาอายุวัฒนะที่หากได้เสวยแล้วจะทำให้ชีวิตเป็นอมตะไม่แก่เฒ่าและไม่เจ็บป่วยแต่จะต้องใช้เด็กเล็กชายหญิงในการติดต่อกับเหล่าเทพเซียนเท่านั้นพระองค์ตอบรับข้อเสนอของนักพรตสวีฝูจัดส่งเด็กเล็กชายหญิงนับพันขึ้นเรือพร้อมกับสวีฝูออกทะเลเพื่อไปหายาอายุวัฒนะ แต่สุดท้ายแล้วสวีฝูก็มักจะมีข้ออ้างต่างๆนานาเพื่อมาแจ้งกับพระองค์ว่าไม่สามารถเดินทางไปได้เช่นมีภูตผีมารร้ายคอยมาเป็นอุปสรรคขัดขวางอยู่ตลอด แม้ว่าในประวัติศาสตร์ในเรื่องนี้นั้นจะถูกตีความไปหลายทางบางก็เชื่อกันว่าจิ๋นซีฮ่องเต้สั่งเผาตำราและฝังบัณฑิตที่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงเรื่องยาอายุวัฒนะขณะที่อีกกระแสนั้นก็เชื่อกันว่าเป็นการพยายามรักษาอำนาจที่มีโดยการหยุดความเชื่อในลัทธิขงจื้อที่ทำให้เกิดการแตกแยกขึ้นในด้านการเมืองการปกครอง แต่สิ่งหนึ่งที่สรุปได้อย่างชัดเจนไร้ข้อถกเถียงคือความพยายามของพระองค์ในการที่จะมีชีวิตยืนยาวด้วยหลักฐานที่ชัดเจนที่มีการค้นพบหรือแม้กระทั่งการสั่งเผาตำราก็ยังมีการละเว้นตำราด้านการแพทย์และยาตำราด้านการเสี่ยงทายและตำราด้านการเพาะปลูกเอาไว้ด้วยเช่นกัน ใครจะรู้ว่าการที่พระองค์ทรงละเว้นการเผาทำลายตำราการแพทย์ในครั้งนั้นอาจจะส่งผลให้ราชวงศ์ฮั่นมีพัฒนาด้านการแพทย์รุดหน้าไปอย่างมากก็เป็นได้เพราะมีหลักฐานมากมายว่าการแพทย์ในยุคสมัยนั้นทรงอิทธิพลและมีผลต่อเนื่องมาถึงโลกปัจจุบันของเรามีการบันทึกตำแหน่งและลักษณะของอวัยวะต่างๆซึ่งเป็นพื้นฐานของศาสตร์การฝังเข็มรักษาโรคซึ่งถือได้ว่าเป็นแผนที่กายวิภาคศาสตร์ฉบับเก่าแก่ที่สุดของโลกที่ยังคงหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน สี่ สารประหลอด การเล่นแร่แปรธาตุในประวัติศาสตร์จีนส่งผลให้มีสารอันตรายถูกนำมาทดลองใช้ในการปรุงยาอายุวัฒนะซึ่งเป็นเรื่องน่าตกใจในปัจจุบันเพราะไม่ว่าจะเป็นชาติแร่สีแดงที่ถูกให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกำมะถันหยาดน้ำดินประสิวก็ยังมีประหลอดที่ถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมให้กับองค์จักรพรรดิหรือฮ่องเต้ผู้มีฐานะเป็นโอรสแห่งสวรรค์เป็นผู้เสวยสารอันตรายเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในช่วงปลายราชวงศ์ถังจนถึงสมัยราชวงศ์ชิง การศึกษาโดยการตรวจสอบอายุและสาเหตุการสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิจีน สองร้อยสี่สิบเอ็ด พระองค์ตั้งแต่ราชวงศ์ฉินจนถึงราชวงศ์ชิงตามบทความของวารสาร The American Geriatric Society พบว่าอายุขัยเฉลี่ยของจักรพรรดิจีนคือ สี่สิบเอ็ดจุดสาม ปี เมื่อจำแนกตามอายุจักรพรรดิจีนมักจะสิ้นพระชนม์ระหว่างอายุ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปี ซึ่งคิดเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจักรพรรดิทั้งหมด และโอกาสที่จักรพรรดิจะสิ้นพระชนม์เมื่ออายุต่ำกว่า หกสิบ ปีนั้นมีเพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากการถูกลอบสังหารแล้ว ยาอายุวัฒนะนี่เองที่เป็นสาเหตุของการสิ้นพระชนม์ เพราะยาอายุวัฒนะที่เสวยนั้นมักปรุงด้วยสารอันตรายต่างๆ เช่นปรอท ตะกั่ว สารหนู กำมะถัน หรือแม้กระทั่งของเสียในร่างกายอย่างเลือดประจำเดือน ก็ส่งผลให้อายุขัยสั้นลง และจักรพรรดิที่สิ้นพระชนม์โดยมีสาเหตุจากการเสวยยาอายุวัฒนะ คือจักรพรรดิถังเซี่ยนจงแห่งราชวงศ์ถัง จักรพรรดิเจียจิ้งแห่งราชวงศ์หมิง จักรพรรดิยงเจิ้งแห่งราชวงศ์ชิง และจิ๋นซีฮ่องเต้แห่งราชวงศ์ฉิน ปรอทยังถูกค้นพบในสุสานหลวงโดยปะปนอยู่กับแม่น้ำจำลองภายในสุสานเป็นจำนวนมากโดยเชื่อกันว่าสายน้ำที่อยู่ในสุสานนั้นคือแบบจำลองแม่น้ำสายหลักของจีนนั่นก็คือแม่น้ำเหลืองแม่น้ำแยงซีเกียงและแม่น้ำหวยซึ่งปัจจุบันปริมาณสารปรอทนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดแต่จากการสำรวจด้วยเทคโนโลยีพบว่ามีสารปรอทเกินกว่าระดับปกติถึงหนึ่งร้อยเท่าสะท้อนให้เห็นว่าปรอทนั้นเป็นหนึ่งในสารที่ได้รับความน่าเชื่อถือว่าเป็นยาสำคัญในยุคนั้นได้เป็นอย่างดี ห้า สวีฝูกับประเทศญี่ปุ่นความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมา จากบันทึกและการบอกเล่าต่อๆกันมาเรื่องราวของสวีฝูนักพรตผู้กล่าวอ้างถึงยาอายุวัฒนะก็มีชีวิตที่โลดโผนไม่แพ้กันเพราะหลังจากที่จิ๋นซีฮ่องเต้ทรงมีพระบัญชาให้สวีฝูออกเดินเรือไปยังเกาะเผิงไหลเพื่อขอยาอายุวัฒนะจากเซียนแต่ก็คว้าน้ำเหลวจิ๋นซีฮ่องเต้ก็ทรงมีพระบัญชาให้สวีฝูออกเดินทางไปอีกครั้งแต่สวีฝูก็อ้างว่าต้องใช้เวลาเตรียมความพร้อมก่อนเพื่อไม่ให้ภารกิจล้มเหลวอีกจิ๋นซีฮ่องเต้จึงทรงให้เวลาและระหว่างที่สวีฝูยังไม่ได้ออกเดินทางในเมืองก็ได้มีเหตุการณ์สั่งเผาตำราฆ่าบัณฑิตปฏิรูปการปกครองโดยได้มีการจับกุมและซัดทอดผู้หลอกลวงและปล่อยข่าวไม่ดีเกี่ยวกับพระองค์ถึง สี่ร้อยหกสิบ คนจึงทรงมีบัญชาให้นำคนเหล่านั้นไปฝังทั้งเป็นจนหมดซึ่งความโหดร้ายของจักรพรรดิสร้างความหวาดกลัวให้กับสวีฝูมากดังนั้นในปี สองร้อยสิบ ก่อนคริสต์ศักราชสวีฝูจึงทูลขอพระองค์ในการออกเดินทางไปค้นหาที่เกาะเผิงหลายอีกครั้งโดยครั้งนี้เขามีเรือ หกสิบ ลำพร้อมด้วยทหารและลูกเรือกว่า สองพัน คนกับเด็กชายและหญิงรวม สามพัน คนและพลธนูฝีมือดีอีกหลายร้อยคนสำหรับสังหารอสุรกายทะเลยักษ์ซึ่งจักรพรรดิก็ทรงประทานให้ตามที่เขาขอแต่หลังจากที่สวีฝูนำกองเรือออกเดินทางสู่ท้องทะเลเขาก็หายตัวไปและไม่กลับมาอีก ในส่วนบันทึกประวัติศาสตร์สื่อจีนั้นเขียนไว้ว่าสวีฝูได้นำกองเรือไปถึงดินแดนที่เป็นทุ่งราบและเต็มไปด้วยบึงน้ำกว้างใหญ่จากนั้นเขาก็นำผู้ติดตามตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่นและตั้งตนเป็นกษัตริย์โดยในบันทึกอ้างว่ากษัตริย์สวีฝูสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ก่อนคริสต์ศักราชขณะที่ในบันทึกเหตุการณ์ยุคสามอาณาจักรหรือสามก๊กของเฉินโซ่ที่ถูกเรียบเรียงในศตวรรษที่สามและหนังสือประวัติศาสตร์ราชวงศ์โฮฮั่นโฮฮั่นซูที่เรียบเรียงขึ้นในศตวรรษที่ห้าได้กล่าวไว้ตรงกันว่าสวีฝูได้นำผู้ติดตามไปตั้งถิ่นฐานในดินแดนที่ชื่อตานโจแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าตานโจนั้นอยู่ที่ไหนและมีพระภิกษุนามอี้ชูได้เขียนหนังสือไว้ว่าสวีฝูได้นำกองเรือไปขึ้นฝั่งบนดินแดนของชาวะหรือญี่ปุ่นนั่นแสดงว่าตานโจและชาวะอาจจะเป็นดินแดนเดียวกันก็เป็นได้ ด้านญี่ปุ่นก็มีความเชื่อที่เล่าต่อกันมาว่าสวีฝูเป็นผู้นำตัวอักษรมาใช้ในญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก เป็นผู้นำพืชพันธุ์ชนิดใหม่หลายชนิด เทคนิคการเกษตรรูปแบบใหม่ การเลี้ยงไหมและทอผ้าไหม รวมถึงการปรุงยาต่างๆ เข้าไปในญี่ปุ่น จนได้รับการยกย่องให้เป็นเทพแห่งการเกษตร เทพแห่งการปรุงยา และเทพแห่งผ้าไหม ไปจนถึงเรื่องที่เล่ากันว่าสวีฝูและคณะผู้ติดตามชาวจีนของเขา คือบรรพบุรุษของชาวญี่ปุ่นนั่นเอง ขณะที่หลักฐานหลายๆอย่างก็ยังคงพิสูจน์ไม่ได้เต็มที่ว่าสวีฝูไปที่ญี่ปุ่นจริงหรือไม่ บางก็เชื่อว่าทั้งหมดอาจเป็นความต้องการของชาวญี่ปุ่นที่จะผูกมิตรกับประเทศจีนในอดีต เท่านั้นก็เป็นได้ครับ